สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันดีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ประมาณสองทุ่มพี่น้องมื้อนี้ตรงกับวันที่ สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง เห็นไหมครับ อันนี้ลูกลูกกบเลยพี่น้องอายุได้ประมาณหนึ่งเดือนพอดี พอพอวันที่สิบหกพี่น้อง พอสิบหกกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคมมื้อนี้ก็วันที่สิบห้า สิงหาคมสิบหกมื้อพอดีวนหนึ่งเดือนพอดีนะครับ นี่เบื้องลูกไส้ให้อาหารหมูบ้างแรงพี่น้อง ถือว่าผ่านที่ซ้ำนี่นี่กระจัดกระจายดีอยู่ ตัวนี้มันมีหลายก็กินหมดเลยครับมุ่นเหลียเป็นกองคอรอเคลียพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ไปจัดการเองนะครับเห็นว่าเขากำลังกิน เอาคือในสามมือนี่นะพี่น้องสองมือสามมือ สามมือ สามขึ้นนี่นี่ครับ นี่ก็มีตายบ้างนะครับเห็นว่าตัวหนึ่งตายพี่น้อง เขาต้องตักออกด้วยพี่น้องเขาสั่นเขากินกันตาย เห็นไหมครับนี่ ยายมีดนะพี่น้องตักออกผมตักพยายามตักออกดีดี ตักออกทุกมือนะครับ ยายมีพี่น้อง เขาพี่น้ำเสามันจะมีผลเลยนี่ เขากินกันตายตัวหนึ่ง นะครับ เขาสิตัวใหญ่สิมากินกินกับสิฆ่าข้อตัวทอกันกับสิกินกันนะครับ พี่น้อง ทอก็กินได้ตัวใหญ่ก็ก็กินได้นะครับ นี่ เสมอกันดีดีพี่น้อง อันรุ่นที่เลยนี่ นะครับลูกลูกหวกลูกออดรุ่นสี่นะครับเพาะครั้งที่สี่นะครับ หลายๆอยู่เลยพี่นดชุดพี่น้อง ผมว่าสิได้อยู่ประมาณ อยู่พอถึงสองหมื่นอยู่ที่ผมว่าสูสีเลยพี่น้อง อันนี้มันท่านใหญ่ท่านเต็มบ่อพี่น้องสังเกตแล้วท่านเต็มบ่อได้นี่ ขันใหญ่มันสิเต็มบ่อเลยเด้อันนี้พี่น้องท่านเต็มบ่อได้นี่ ผมมาใส่ จะจะกัน สามก็ไอ้ ไอ้สามสามกะละมัง นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใส่กะละมังหรอกใส่นั่นใส่เอา ใส่โฟม ที่เขาใส่นั่นมากไหมเขาเอิ้นยัง ฟองโฟมโฟมนะพี่น้องกองโฟมนะ ตามกองโฟมใหญ่นะครับ มาใส่แต่ว่าผมใส่ตักหน่อยๆนึงบ่ตักหลาย นะครับใส่ให้พอดี อันนี้ผมมาจะเอาออกอีกนี่มันหนาปวดหนาดิพี่น้อง หนาปวด เห็นบ่พี่น้องหนาดิซ้ำนี่ ว่ามันถือๆดินี่นี่บวมน้ำพี่น้องเห็นบ่นี่บวมน้ำ ไอ้บวมน้ำเห็นบ่นี่ ต้องเอาออกนะครับ เห็นตัวผิดปกติเอาออกเลย มันสิแพ้เชื้อนะครับพี่น้อง หมู่เวทนี่ ทั้งฝนตกทั้งแดดออกเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังให้อาหารปกติเฮา แต่ว่าอาหารให้เฮา ระวัง ให้ยาเขาพร้อมนะพี่น้องฝนตกให้ยาเขานำนะครับ แล้วก็เอายาผสมอาหารให้เขากิน ให้อาหารนิ่มๆนะครับพี่น้อง หายไปซ้ำนี่แหละพี่น้อง น้ำมันเศร้ากับเมดพอดีให้เขากินนะครับ เขากินอย่างอิ่มๆสมบูรณ์สมบูรณ์ด้วยนะครับ แต่ว่าต้องลดลงจักหน่อยอันนี้ลูกไส้มาให้นะครับ ก็สิให้นานนานหลายไปหน่อยจากจักหน่อย แต่ว่าก็บ่มีผลหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเขาเฮ็ด อาหารเห็นดีแล้วเห็นอ่อนแล้วแล้วก็เอายาใส่ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอายาใส่แต่มื้อเช้านี่ว่ามันเหลือก็ได้ให้ผสมกันอีกจักหน่อยหนึงนะครับพี่น้อง เพราะถ้าฝนตกก็ต้องให้ยาเขาหน่อยกัน กันตาขาวนะพี่น้องส่วนมากช่วงนี้ฝนตกมันสิตาตาขาวเด้พี่น้องลูกกบนะ เพราะไหนระวังดีๆนะครับเลี้ยงยากได้ช่วงนี้ฝนตกนะ แดดร้อนๆนี่เด้ยพี่น้องว่าเป็นโรคว่าเป็นไข้แล้วพี่น้อง มื้ออื่นสิมาแยกออกอยู่นี่ เพราะว่า มันแน่นโพดนะครับ การแน่นโพดกับเสียงก็อันการเป็นโรคกันตัวนึงเป็นก็ต้องมันติดกันไว้นะพี่น้อง เห็นบ่ว่าหันผมตาบอกอยู่เลยมันเป็นนะครับ ท้องบวม ก็ต้องรีบเอาออกเขาต้องสังเกตดีๆนะครับพี่น้อง ต้องเบิ้งเขาแหละดูแลเขาดีๆแหละพี่น้องเขาเลี้ยงเขาไปล่ะ นะครับ นี่ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าอาหารเขากินหมดขึ้นทอดเตาเลยนะครับ ก็นั่งจ๊อกแจ๊กจ๊อกจะได้อยากกินเต็นน้องกินนะครับพี่น้องเขากำลังกินเป็นนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ส่วนทั้งไตก็มีตัวแนวกินด้วยกันเด้ทั้งไตก็ได้ กุ้งนะพี่น้อง เห็นกุ้งบ่ทั้งไตตั้งโฟมนะพี่น้องกุ้งก็เด้กันมากินด้วยกัน ทั้งปลาดุกตัวใหญ่ปลาดุกตัวใหญ่ ปลาดุกใหญ่ก็จะมาจุบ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 กินจะว่าขาดนะครับ อีกสามมือนี่ว่าตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่อันนี้มันเพิ่งตั้งรักได้เลยเด้นี่ หางมันหดหางเขาก็หมดหางเลยพี่น้อง นี่ ก้าวเดียวเลยหมู่นั่นก็ขึ้นมาอีกแล้วชุดสอง อันนี้ชุดแรกเลยพี่น้องชุดสองเออชุดแรก ของกัน ครั้งที่สี่นะครับ ผมพอครั้งที่สี่นี่อันนี้ชุดแรกที่ขึ้นมาเป็นลูกกบนะครับ ชุดแรกก็ได้ประมาณ เกือบหมื่นผมนะถึงบ่ถึงประมาณห้าพัน สี่พันห้าพันเนี่ยบ่ถึงบ่ถึงหมื่นแต่สองบ่ นี่คือสองพันกว่าสามพันตัวยังไง เอออีกบ่หนึ่งสิสูสีกันนี่แหละพี่น้อง แล้วนับบ่ถือดอกกาบ่ถือ จักจังไดพี่น้อง ห้างเทียก็ต้องได้หลายห้างเทียต้องได้หน่อยจักจังไดบ่ ผมก็ได้ นะครับ นี่ให้ระวังดีๆนะครับพี่น้องน้ำฝนหนาฝนนี่ นี่เห็นบ่นี่ ยายืมยาให้เขากินนะพี่น้อง หยุดยาวเลยให้เขากินน้ำ ป้องกันนะครับป้องกันตาขาวให้เขานะครับ แต่ว่าเป็นตาขาวกับ มันเดียวกันนะตาขาวกับแตเวียน ท้องบวมน้ำนะครับ มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียตัวเดียวกันเขาว่าผมไม่จักซื้อเขาดอก ก็ได้ยินเขาว่านะครับ ยิ่งเขาว่ามากเลยว่าไปนะครับดูดูไปน้ำกันนี่แหละพี่น้อง ก็ใส่ประสบการณ์เรานะครับ ว่าเป็นนักวิชาการหรือว่ารู้คือกันนะพี่น้องตัวหนึ่ง เอาออกตัวนี้ บวมหน่อยบ่เนี่ย หลายตัวตัวนี้ไหมพี่น้องลูกอด ต้นไม้เป็นลูกอดนะครับบวมอันนั้นบ่เป็นอย่างแข็งแรงเป็นยัง ลูกอดมันคือบวม มันปรับตัวบ่ทันเนาะมันขึ้นมาแล้วมัน เป็นไดโนเสาร์มันหางหดบ่ทัน นะครับ มันก็เลย มันเลยบวมน้ำนะครับมูนี่ว่าบวมน้ำมันจะกินขี้แง่อย่างเดียวนะมูนี่ เป็นหางหลุดขาหลุดขาเลยครับแข็งแรงแล้ว แต่พวกห่วงกับมูนี่ไปว่าไรได้นี่ยังไงเดสมเดเลย ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้สิบ่บ่ตายตัวนี้เป็นไดโนเสาร์แล้ว นี่ตัวใดสีเดสมเดก่อนนี่ กันห่วงนี่เดสมเดได้ง่ายเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เพราะว่าเขาใส่ใส่เหงือกเออใส่ปอดเออใส่เหงือกนะครับหายใจนะครับ มันใส่ปอดว่าเป็นยังโอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้ข้างล่างมันปิ๊บปิ๊บปิ๊บหาทางขึ้นมาเลย โอ้แต่ผมถีบลงหันแต่เป็นแต่ตัวสัตว์เขาเลย อืมแต่นี่มาเลยก็หันใจได้อยู่หรือว่า โอ้หันใจได้อยู่ก็ปลาสิงาบคอนะครับ เอาคลิปนี้ก็ไว้ทำนี้แล้วพ่อเด้อพี่พี่น้องเอ้ยนั่น พอกันคลิปหน้าเด้อครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมซับตะไคร้พี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์บนว่า สวัสดีครับ